จะบอกว่าหน่อยชอบกินหมูกระทะมาก บ้านเราชอบกินหมูกระทะมากใช่ไหมพี่โจ
น้องก็ชอบกินเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ หรอคะเพราะว่ามันเป็นอะไรคะมันอร่อย
มันอร่อยมาก
แต่กินแล้วมันอ้วนนะลูก
อ้วนไม่อ้วนคะ
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าอ้วนมากกินเพอร์พีค่ะ
เพอพี่ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอเฮ้ยเรานี่มันเก่งนะเนี่ยขายของได้ด้วย นี่พาเข้าเรื่องขายของเลยนะ ขอบคุณมากจริงทุกคนจริงที่น้องซาเนียบอกถ้าเกิดว่าเรากินหมูกระทะเราจะต้องกินอะไรนะ
กินเพอร์พีช
เพราะว่าเพอร์ฟีสเนี่ยมันจะไปช่วยเอาออกทั้งหมดเลยที่เรากินในมื้อนี้นะคะทุกคนทำไมกินแล้วไม่มีพุงทำไมกินแล้วพุงหายนิ้วสองนิ้วสามนิ้วทำไมรีวิวกันว่ากินแล้วพุงยุบใดๆก็เพราะว่าเพอร์พีซตัวเนี้ยมันจะไปเอาอาหารที่มันตกค้างในลำไส้ของเราที่มันพุงป่องๆออกหมดเลยทุกคนนี่ ถ้าเกิดว่าเรากินก่อนอาหารนะจ๊ะมันก็เข้าไปช่วย บล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายด้วยทุกคน ยอดขายคือหลายล้านกล่องมากๆหอมมากเวอร์
แม่ขอโทษเลยค่ะ
ดมเลยค่ะ
จะกินพีชไม่ใช่กินฟอ
จะ กินจริงไม่ได้เดี๋ยวพุงยุบนะ
ให้ผมยกเลยค่ะ
เหรอคะ